สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะมาพูดเกี่ยวกับไซนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธโบราณของ โอกินาวาต้นกำเนิดก็ ไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับ บางคนก็ ที่แน่ๆคือคงมาจากจีน แต่ว่าก่อนหน้าจีนเนี่ยไม่รู้ว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะผ่านทางอินเดีย บางคนก็บอกว่าอาจจะผ่านทางอินโดนะ ยังไงก็แล้วแต่มันก็คือสามง่ามนะครับ ที่ หลักๆแล้วก็คือเอาไว้สู้กับดาบ ซามูไรนะครับ เหตุผลที่เขาจะต้องมีเว้าในลักษณะนี้นะครับ ก็คือ เพื่อเวลาพอบล็อกพอสำหรับบล็อกดาบซามูไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเสียบเข้าไปต่อ พอเสียบลูดตามดาบเข้าไปเพื่อล็อกดาบซามูไรไว้เหมือนเกี่ยวไว้นะครับ เหมือนกับถ้ามีดาบมาปุ๊บเขาก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะ พอล็อกดาบเสร็จปุ๊บเขาจะใช้อีกอันหนึ่งตีให้ดาบหักเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นดาบซามูไรจะค่อนข้างกลัวไซพอสมควรนะครับ เพราะว่าทำให้ดาบเขาหักได้นะฮะ ทำจากเหล็กนะครับ มีหลายชนิดจะเป็นเหล็กธรรมดาแล้วก็เคลือบสีก็ได้ แต่ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะ ถ้าเลือกได้เป็นสแตนเลสจะดีกว่า เพราะว่าในการฝึกเนี่ยมันจะมีการกระทบกระทั่งบ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหล็กเคลือบสีบางทีมันอาจจะถลอกนะครับ มันอาจจะถลอกแล้วก็ต้องมาทากันสนิมอะไรวุ่นวายนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสก็จะง่าย น้ำหนักก็จะประมาณ 7 ขีดนะครับ ตัวนี้ 7 ขีดครึ่งได้นะครับ น้ำหนักไม่ควรจะเบาเกินไปนะครับ เพราะถ้าเบาเกินไปพวกเนี้ย เราไม่สามารถใช้ฝึกคูมิเตะคู่กับโบหรือว่าอาวุธชนิดอื่นได้นะครับ มันจะอ่อนแอเกินไป แล้วเราก็พอเราคุ้นกับการฝึกไซที่มันเบาเนี่ย พอเราไปจับของจริงที่น้ำหนักประมาณ 7 ขีดกว่าเนี้ย การควงการอะไรมันก็จะเพี้ยนไปหมดเลยนะ เพราะนั้น เลือกตัวที่มันได้ standard ดีกว่า ของพวกนี้เนี่ยคือ ถ้าเป็นของที่ใช้ฝึกคูมิเตะได้จริงเนี่ยมันจะไม่ถูกมากนะครับ ตัวคู่นี้ก็ประมาณ 8,000 ได้นะแต่ถ้าของชูเรนโดเนี่ยก็จะถ้าเป็นสแตนเลสก็เป็นหมื่นเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาไม่ทำแล้วเพราะเขาบอกว่าคนทำป่วยนะฮะแล้วก็ลาออกไป ไงก็แล้วแต่มีหลายที่ที่ขายนะครับ โอเค เรื่องการซื้อไซนั่นก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจ ก็มาคุยอีกทีแต่ว่า ลักษณะการเลือกก็คือ ต้องบอกก่อนว่าไซเนี่ยมันจับได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกที่เป็นโหมด default เลยเนี่ยก็คือจับแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการป้องกันตัวนะครับ อย่างแรกคือใน คาราเต้โอกินาวะเนี่ยจะการฝึกมือเปล่ากับการฝึกอาวุธเนี่ยมันจะอยู่คู่กันตลอดนะจริงๆแล้วการที่เขาฝึกอาวุธเนี่ยมัน เขาฝึกมาก่อนที่จะมีมือเปล่า แล้วก็นำเข้ามานำมวยจีนเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพมือเปล่าอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว การฝึกอาวุธเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีมาก่อนคาราเต้ด้วยซ้ำไปเขาถึงเรียกว่าโคบูโด นะซึ่งโคบูโดมันแปลว่าศิลปะการต่อสู้แบบโบราณนะ โอเคการจับในโหมดแรกของไซนะครับก็คือจับในลักษณะเหมือนเราจับปืนนะ จะ เอาง่ามเนี่ยวางไว้ตรงร่องนิ้ว แล้วก็นิ้วชี้สามนิ้วก็จะจับข้างบนนะครับ สามนิ้วจะจับข้างบน แล้วก็นิ้วชี้จะชี้ไว้แบบนี้นะแล้วส่วน ตรงนี้เขาเรียกโมโนอุจินะครับ หรือว่าเป็น blade มันก็ไม่เชิง blade เพราะมันไม่มีตรงไหนคมเลยนะ ตรงนี้จะ ทื่อตลอด จะกดมาที่ท่อนแขนตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันหลวมแกว่งไปแกว่งมาเขาจะกดไว้อย่างนี้ นะ คือเขาใช้เป็นตัวเสริมความแข็งแรงนะครับ ตัวเสริมความแข็งแรงของการบล็อก เช่นสมมติมีไม้ตีแบบปุ๊บเขาก็บล็อกโจดังโอเกโอเกะเหมือนคาราเต้เป๊ะเลยนะครับ เหมือนคาราเต้เป๊ะเลย แต่ถ้าในคาราเต้เนี่ยคุณอาจจะเน้นข้อมือใช่ไหมครับ ใช้ข้อมือ ในการบล็อกนะ แต่ว่าตอนนี้เขาจะขยับเลยเข้ามาอีก เพราะเขาจะ ใช้ท่อนนี้เป็นตัวบล็อก นะ แล้วเวลาจับเนี่ย ก็ สังเกตว่าถ้าเกิดเราวางให้มันตรงขนานกับแขนเนี่ย มันจะบล็อกได้ไม่หมดนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นเนื้อเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ มันจะเยื้อง เพราะฉะนั้นเขาจะเยื้องออกนิดหนึ่ง จะเฉียงเฉียงออกหนึ่งแล้วก็ใช้ข้อมือนะครับ กดลงมาเพื่อให้มันแนบ เพื่อให้มันแนบนะเพราะฉะนั้นเทคนิคการบล็อกในคาราเต้เนี่ยจะใช้ได้ ในไซหมดเลยนะครับ จะค่อนข้างสะดวก เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคาราเต้อยู่แล้วเนี่ย ฝึกไซมันก็จะไม่ยากนะก็เป็นอาเกโอเกะไปแล้วก็มีโซโตเกะแต่โซเกะเขาจะเป็นลักษณะนี้แทนนะเป็นลักษณะนี้แทน แล้วก็มีเกดามาลัยลักษณะนี้เหมือนกันการบล็อก แต่เขาจะเปิดออกนะครับ เกดามาลัยปกติจะตรงๆแบบนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เขาจะเปิดออกด้านข้างเพราะต้องการ ให้เหล็กเป็นตัวทำงานนะครับ แล้วก็การชกนะ การชกการ chamber เขาจะ chamber แบบนี้นะเพราะถ้า chamber แบบนี้นะไอ้แหลมๆนี่มันจะทิ่มตัวเองนะจะทิ่มตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะ chamber แบบนี้ นะแล้วก็จะชกออกไป ใช้ตรงด้ามเนี่ยครับเป็นตัวชกเข้าไป อันนี้เป็นโหมดการป้องกันตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจะเน้นการบล็อกเป็นหลัก จะเน้นการบล็อกเป็นหลักนะแล้วก็โจมตีบ้างนะครับ คือถ้าโดนอันนี้แทงเข้าไปในส่วนสำคัญสำคัญนะ โดนตา โดน คอ โดนอะไรมันก็ เป็นเรื่องเหมือนกันนะฮะ เพราะมันคือเหล็กตันนะ ก็ฝึกชกไป ฝึกบล็อกลักษณะนี้ไปนะ ได้หลายทาง แล้วก็มันเหมาะสำหรับการฝึกคาราเต้อย่างมากนะครับ เป็นตัวช่วยเสริมกัน เพราะว่าน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจวิถีการบล็อกได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะโดยน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ก่อนหน้านี้เราอาจจะคุ้นชินกับการ เพราะว่าพอแขนมันเบาเนี่ย แขนเราจะไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องไปเส้นทางที่มีประสิทธิภาพที่สุด แต่พอมันมีน้ำหนักปุ๊บเนี่ยเหมือนกับร่างกายเราเรียนรู้ว่าโอเค คุณจะต้องบล็อกแบบไหน ให้มันมีสิทธิ์ ให้การเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพที่สุด นะพอคุณฝึกบล็อกจากไซที่มีน้ำหนักปุ๊บเนี่ยคุณไปบล็อกมือเปล่าปุ๊บมันเร็วขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเยอะ นะ เพราะนั้นก็เป็นเครื่องมือในการฝึกได้ นี่คือโหมดในการบล็อกนะครับโหมดในการตั้งรับ คราวนี้อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดในการลุกเขาก็จะกางออกลักษณะนี้การจับก็คือ3นิ้วจับข้างล่าง แล้วก็นิ้วโป้งนะที่สำคัญก็คือนิ้วโป้งจะต้องกดตรงกลางนี้ไว้นะครับ นิ้วโป้งจะต้องกดตรงกลางนี้ไว้ จะจับลักษณะนี้ นะจะไม่ใช้เหมือนเป็นใบมีดเพราะมันไม่ใช่ใบมีดใช้เหมือนเป็นเหล็กตีนะครับ แล้วก็จะตีลักษณะนี้ นะ บางคนที่ไม่รู้เนี่ยเขาจะจับในลักษณะนี้ เหมือนจับดาบ อย่างแรกคือไซไม่ใช่ดาบนะครับ เพราะไม่มีอะไรคม แล้วการจับแบบนี้เนี่ย เอานิ้วชี้ยื่นออกมาอันตรายนะครับ เพราะว่าสมมติในการใช้จริงคุณเสียบไปที่ดาบ แล้วคุณก็แทงต่อไปเพื่อที่จะล็อกเนี่ยถ้านิ้วคุณโผล่มาแบบนี้คุณก็โดนเฉือนได้นะเพราะนั้น มือไม่ควรจะมาในโหมดลุกนะครับ ไม่ควรจะมีส่วนไหนของนิ้วมาอยู่แบบนี้เด็ดขาดนะคุณอาจจะเห็นในหนังการ์ตูนนินจาเต่าเขา จับแบบนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นท่าที่ผิดนะครับ นะ ทำเพื่อการ์ตูนเฉยๆนะเพราะฉะนั้นการจับก็จะจับลักษณะนี้ใช้นิ้วโป้งกดไว้เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อไซเนี่ย จะต้องเลือกส่วนที่ตรงนี้มันแบนนะครับ พอส่วนนี้แบนปุ๊บเนี่ยการกดมันจะมั่นคงขึ้นมันจะมีไซบางเจ้าที่ขายใน eBay บ้างเลยบ้างเนี่ยตรงนี้บางทีเขาเป็นรอยเชื่อมเป็นปูดๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้กด นิ้วโป้งได้ไม่สะดวกเพราะฉะนั้นความมั่นคงมันจะหายไปเยอะนะเพราะว่า เวลาคุณเปลี่ยนโหมดเนี่ย สุดท้ายคุณจะต้องใช้นิ้วโป้งเป็นตัวล็อกออกไป นะ แล้วความยาวของไซเนี่ยก็ควรจะเลยข้อศอกมานิดหนึ่งนะครับประมาณสักนิ้วหนึ่งนิ้ว2นิ้วเป็นต้นนะพอถ้าสั้นเกินไปเนี่ยเวลาคุณบล็อกปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าไซมันจบแค่ตรงนี้นะเวลามันบล็อกปุ๊บมันจะบล็อกได้หมดเวลาพอกันปุ๊บเนี่ยนะสมมุติอย่างการดาบคือการอะไรปุ๊บเนี่ยพอกันปุ๊บ แล้วมันเกิดการลูดเนี่ย มันเกิดการลูดปุ๊บ พอลูดลงมามันก็จะมาโดน เนื้อเราได้นะแต่ถ้าเกิดมัน ละยาวไปปุ๊บพอถ้ามันลูดปุ๊บมันก็จะเลยออกไปนะเพราะฉะนั้นควรจะยาวมานิดหนึ่งประมาณสักนิ้วหนึ่งสองนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงที่เว้าๆนี่นะครับ ไม่ควรจะแคบเกินไปนะ เพราะถ้าแคบเกินไปปุ๊บคุณเอามือสอดคนไหนที่มือใหญ่เนี่ยพอสอดปุ๊บเนี่ยการที่คุณจะพลิกออกมาเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งจะยากนิดหนึ่งเพราะนั้นจะต้องมีระยะ แล้วก็มีความพอดีของมันนะครับ มีความพอดีคือไม่กว้างเกินไป พอกว้างเกินไปปุ๊บเวลาคุณปล่อยแล้วคุณจะพลิกเนี่ยมันก็จะยาก พอปล่อยปุ๊บมัน พอมันกว้างปุ๊บเนี่ย มันก็จะทิ้งตัวลงแล้วมันก็จะหลวม นะแต่ถ้าแคบเกินไปมันก็จะบีบเนื้อคุณจนตรงจนมันถลอกได้ เพราะนั้นความกว้างตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน นะและการที่เขาเปลี่ยนโหมดนะครับ การเปลี่ยนโหมดจากโหมดตั้งรับเป็นโหมดรุกเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการควงนะครับ จริงๆแล้วคือมันเป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดของการใช้ไซนั่นแหละนะแต่ว่า มันไม่ได้มีไว้โชว์นะมันเป็นการเปลี่ยนโหมดแล้วใน คาตาเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนเยอะมากนะเพราะนั้นควรจะเป็นเทคนิคที่ฝึกให้คล่องนะครับ เช่นสมมติอย่าง เยธรรมดาปกติอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณจะบล็อกให้ยาวขึ้นคุณก็เหวี่ยงออกนะเวลาขึ้นมา เหวี่ยงออกขึ้นมาเหวี่ยงออก ลักษณะวิธีการเปลี่ยนโหมดจากโหมดรับไปเป็นโหมดรุก โหมดรุกเนี่ย ก็คือจากโหมดรับใช่ไหมครับเวลาคุณบล็อกคุณเริ่มจากเกดามาลัยก่อนจะง่ายสุดแล้วก็ safe สุดนะแล้วก็เวลาฝึกเนี่ยพยายามฝึกในบริเวณที่ถ้าเกิดสมมติทรายมันร่วงลงไปที่พื้น มันไม่มีแก้วไม่มีกระจกหรือไม่มีอะไรที่เสียหายได้เพราะมันหนักเหมือนกันนะครับ คุณก็เหมือนเกดามาลัยปกติ เหมือนเกดามาลัยปกติเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วพอคุณใช้แรงเหวี่ยงของแขนเนี่ยนะ กาง 3นิ้วนี้ออกนะครับ กาง3นิ้วนี้ออก แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้เราวางไว้ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมใช้นิ้วชี้เนี่ยอ้อมไปข้างหลัง นะ นิ้วชี้อ้อมมาเพื่อเป็นตัวช่วยเกี่ยว ถ้าทำช้ามันจะยากนะครับ เนี่ยผม สมมติคุณเหวี่ยงออกไปปุ๊บเนี่ย เหวี่ยงออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อย3นิ้วใช่ไหมครับ ปล่อย3นิ้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยเป็นตัวช่วยเกี่ยว ที่บอกว่าช่วยเกี่ยวก็คือมันจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับเพราะถ้าเกิดคุณพึ่งแต่นิ้วชี้อย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะไม่เสถียรนะ ตัวคีย์ของการเหวี่ยงก็คือใช้แขนท่อนแขนนะครับคุณใช้แขน แล้วตัวนิ้วชี้เป็นแค่ตัวช่วยแค่นั้นเอง พอเสร็จปุ๊บ สังเกตว่าตอนจบนิ้วโป้งจะกดอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา นะ ฝึกให้คล่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องยื่นแขนออกไปก่อน ยืดแขนออกไปก่อนมั่นใจว่ามันไกลตัวพอ ไกลตัวพอแล้วค่อยเหวี่ยงออกเพราะถ้าเกิดคุณเริ่มเหวี่ยงไกลๆปุ๊บมันโดนตัวนะยิ่งในบางท่ามันมีท่าลักษณะนี้ด้วยถ้าเกิดมันใกล้เกินไป อันตรายนะครับอันตรายนะ เวลาคุณกางออกเนี่ยยืดแขนออกไปก่อน นะครับแล้วค่อยพลิกออก ยืดออกไปก่อนค่อยพลิกออก นะ ก็ เวลาคุณฝึกก็ เอา camber ไว้นะครับแล้วก็ทีละข้าง ข้างขวาข้างซ้ายปกติคนก็จะถนัดขวาใช่ไหมก็ ดูว่าเอ๊ะทำไมข้างขวาทำได้ดีกว่าก็ดูว่า ข้างซ้ายจะต้องทำยังไงนะแล้วเวลาเราคุณพลิกกลับมาก็คือเหมือนกันนะครับใช้แขนเป็นตัวพลิกกลับมา ใช้แขนเป็นตัวพลิกกลับมาปุ๊บใช้นิ้วโป้งสอดเข้าไปก่อนนะนิ้วโป้งสอดเข้าไปก่อน แล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงเนี่ยให้มันปล่อยให้มันกลับมา แล้วกลับมาแบบนี้ เวลาคุณเหวี่ยงออกไป เป็นแบบนี้ คุณเหวี่ยงกลับปุ๊บนิ้วโป้งสอดเข้าไปก่อน กลับเข้ามา ทำให้ลื่นนะครับเน้นลื่นอย่าไปกระชาก อย่าไปกระชาก สังเกตว่าแขนต้องขยับตลอดเพราะถ้าเกิดคุณพยายามควงแบบนี้มันจะยากมากนะครับแล้วมันจะเป็นการ มัน เป็นการคุณที่คุณจะไม่ใช้ประโยชน์จากน้ำหนักของไซให้เป็นประโยชน์ไซมันมีน้ำหนักก็มีมันมีเหตุผลนะครับถ้าน้ำหนักเยอะเนี่ย การเหวี่ยงการอะไรมันก็จะเสถียรกว่ามันจะไม่แกว่งไปแกว่งมาเท่าไหร่ นะ เพราะฉะนั้นคุณเริ่ม จากโหมดนี้ปุ๊บเวลาคุณเหวี่ยงออกที่สำคัญคือท่อนแขนใช่ไหม พอเหวี่ยงออกปุ๊บกางนิ้วใช้นิ้วชี้ช่วยเกี่ยวนิดนึง ตอนกลับมาปุ๊บนิ้วโป้งสอด แล้วก็กำกลับเข้าเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยช้าๆช้าๆ เป็น workout ที่ดีนะครับเพราะว่าแขนท่อนล่างเนี่ยจะ ใช้งานเยอะ นะ ซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้มากในคาราเต้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นการแค่ฝึกเนี้ยถือว่าเป็นการฝึกฟิตเนสสำหรับท่อนแขนด้วย นะมันก็ฝึกไปซ้ายขวาเน้นความ smooth นะครับเน้นความ smooth นะ คราวนี้นี่ ในโหมดลุกเนี่ยมันก็จะมีท่ารับหลายอย่างนะครับก็มีลักษณะบล็อกแบบนี้แต่การบล็อกแบบนี้บางคนก็บอกว่าสมมติมีไม้ตีมันแรงๆคุณบล็อกนี้มันจะอยู่ได้ไง มันจริงๆแล้วมันก็ไม่อยู่หรอกนะแต่ว่าเขาบล็อกเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะต่อ นะบล็อกเพื่อลูดมันขึ้นมาเน้น key ของการใช้ไซเนี่ย ก็คือการลูดนะครับเวลาคุณบล็อกเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ลูดมันอย่างที่บอกไปตอนแรกคือเวลาคุณบล็อกดาบเสร็จปุ๊บคุณก็ลูดดาบเข้าไปเลยนะสมมติดาบมาปุ๊บล็อกเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็เสียบเข้าไปล็อกดาบเพราะ เขาขยับไม่ได้ปุ๊บใช้ไซอันหนึ่งตีให้ดาบหักเลยแล้วอันนี้ก็ตีกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะ ลักษณะการโจมตีการเปลี่ยนโหมดบางทีมันใช้เป็นการเพิ่มแรงได้นะครับ เป็นการเพิ่มแรงได้จากเดิมที่คุณอาจจะตีลงธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณใช้การเหวี่ยงด้วยเนี่ย สังเกตว่ามันปลายไซเนี่ยมันจะมีระยะการเดินทางเพิ่ม นะเพราะนั้นแรงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเวลาคุณตีในลักษณะนี้ นะ ก็ แล้วการที่คุณฝึกไซเนี่ยไซนี้จะเป็นอาวุธคือในโคบูโดเนี่ย มันจะมีเลเวลของอาวุธว่าอันไหนง่ายสุดยากสุดนะครับง่ายสุดก็จะเป็นไม้พลองที่เขาเรียกว่าโบนะพอคุณฝึกโบจนคล่องแล้วเนี่ยเขาก็จะให้คุณขยับมาเป็นไซนะซึ่งไซก็จะยากขึ้นมานิดหนึ่งแต่ก็จะไม่ยากเท่าพวกกระบองสองท่อนหรือว่าธงฟ้าเป็นต้น ซึ่ง พอ ทีแรกผมก็ ไม่เข้าใจว่าทำไม เขาจะต้องเรียงลำดับแบบนี้นะ พอมาฝึกไซสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยถึงเข้าใจว่าพอเรารู้สึก เราควงไซแล้ว รู้สึกเริ่มนิ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ยากมาก แล้วพอผมกลับไป ควง ธงฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็รู้สึกว่า มันง่ายขึ้น มันง่ายขึ้น คือธงฟ้าจริงๆมันยากกว่า เพราะว่าสังเกตว่ามัน off balance นะ มัน balance มันจะอยู่ด้านนอก เพราะนั้นการที่เราควงให้มันต่อเนื่องเนี่ย มันจะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะ มันจะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ ดูเหมือนว่ามันเบากว่า แต่ว่ามันต้องใช้ความชำนาญพอสมควรในการ สังเกตว่า น้ำหนักมันจะตรงปลายนี้ก็หนักนะ จุดศูนย์ถ่วงมันจะแปลกๆนิดนึงนะนั้นต้องใช้ความคล่องตัว ในการหมุนนิดหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมแทบจะควงต่อเนื่อง ไม่ได้นะฮะ แต่พอมาฝึกไซสักพักหนึ่งเนี่ย เราคุ้นชินกับการ ใช้แขนนะ เพราะว่าไซเนี่ยมันค่อนข้างจะ center นะจุดศูนย์ถ่วงจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะ เพราะนั้นมันจะใกล้มือเรามา เมื่อจุดศูนย์ถ่วงมันใกล้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะ คุ้นกับ balance มันได้ง่ายกว่า พอเราฝึก balance ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราไปควงธงฟ้ามันก็จะง่ายขึ้นเยอะนะเขาถึงฝึกเป็นขั้นๆ โอเคนะครับ อันนี้คือไซ ถ้ามีโอกาสหามาลองฝึกได้ก็ดีนะครับ ช่วยเสริมทักษะในคาราเต้ด้วยนะครับ แล้วในคาตะในไซเนี่ย ก็ มีเยอะนะครับ มีเยอะ สำหรับเมบุคังเองเขาก็จะเป็นการเอาคาตะคาราเต้เนี่ยมาแปลงให้เข้ากับไซ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอย่างในเก็กไซจิ ของ ในโกจิริวเนี่ยเก็กไซจิเขาก็จะเริ่มแบบนี้ใช่ไหมครับ มีโจดาวเกลเก แล้วก็ชกนะครับ แล้วก็ลงบล็อกนะแล้วก็ ชกบล็อก แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ ก็ไปต่อใช่ไหมซึ่งเขาก็จะมีท่าเทียบเคียงเหมือนกันนะครับ ในไซ เขาก็เรียกว่าไซเก็กไซจินะครับ เขาก็จะเริ่มเหมือนกันนะเกลเกะ นะ แล้วก็ชก แล้วพอลงปุ๊บเขาก็จะเปิดออก แล้วก็บล็อกลงอย่างนี้ ครับ ก็กลับมาบล็อกชก สังเกตว่าท่าเหมือนกันเลยนะครับ ตอนแล้วก็บล็อกลงข้างล่าง นะท่ามันจะเหมือนกับใน คาตะที่ไม่มีอาวุธนะ แล้วก็เขาก็จะเอา ท่าพวกนี้มาแปลงนะ เพื่อเป็นแบบฝึกหัด ในการเสริมเอาอาวุธมาเสริมมือเปล่าเอามือเปล่าไปเสริมอาวุธเป็นต้นนะ โอเคครับนี่ก็คือไซนะครับ ใครมีคำถามก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะทำวิดีโอขึ้นมาตอบ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ